สวัสดีครับพบกับผมเอง น้องกล้วย สุดหล่อเท่นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม นี่ครับผมเราจะมาเล่นเกมนี้นะเนี่ย เกมที่ผมเคยรีวิวไปนะ รีวิวแอดมิน ส่วนตัวนะ หรือว่าส่วนตัวนั่นแหละ นี่นะครับผมเราจะมาเล่นเกมนี้นะครับ ก็สนุกนะครับเกมนี้เล่นกันได้นะ เกมนี้โคตรสนุกเลย ไปไปต่อกันในเกมกัน เกมนี้จะสนุกไหม มาดูกันเลยครับ เพราะเกมนี้โคตรสนุกเลยครับสำหรับผมนะ อ่าเพื่อนสวัสดีเพื่อน ฮัลโหลเพื่อน มาเล่น obby กันเพื่อน อ่าฮะเราจะเล่นง่ายนะเพื่อน อ่าฮะ easy ระหว่างรอเขาเล่นเสร็จนะครับ ฮะ หรือว่าเราจะย้าย เซิร์ฟกันดี อ่าฮะต้องย้ายเซิร์ฟดี ไป ย้ายเซิร์ฟไปเลย มาแล้วครับ เราย้ายเซิร์ฟมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่น้อยที่สุดเลยนะครับ เรามาพร้อมกับท่าทางสุดหล่อเท่ของเรานะครับผม โคตรเท่นะครับผม อ่าฮะโคตรเท่ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วมันเท่มากเลย ผมโคตรชอบท่าทางนี้นะบอกเลย โคตรเท่ เรามาสุ่มดวงกันว่าเราจะดีหรือเปล่า อ่าฮะดวงจะต้องดีสิ สุ่มได้หรือเปล่าอ๋อสุ่มไม่ได้ เราไม่มีตังค์นะฮะ มาสุ่มดวงนี้ดีกว่าครั้งหนึ่งนะ เรามีแค่ห้าร้อยนะ อ่าฮะ ตัวไหนดีอะ ผมว่าตัวนี้นะ โอ้โห เกลือครับผม โอ้โห เงินเต็มเลย โอ้โห ผมเกลือได้ไงครับท่านผู้ชม อ่าฮะ เกลือจาก เดี๋ยวกันว่าใครจะถึงไหนละ L O L เขาพิมพ์ว่า L O L นะครับ ก็พิมพ์ห้าห้าห้า ก็ชนะ เราเท่ไงเพื่อน ท่าทางเราเท่ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วท่าทางเราเท่มากเลยนะ บอกเลยโคตรเท่ เสียดายแต่ไม่มีถ้วย อ่าฮะโคตรเท่ อะไรเนี่ย Time Storm เหรอ น่าจะเป็นแบบ ฟ้าผ่าน่าจะเป็นฟ้าผ่า เออ นั่นแหละ ใช่ครับ มันคือฟ้าผ่าหรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือฟ้าผ่า หรือเปล่ามันคือที่เป่านะผม ผมเป่าอย่างนี้เข้าไปฟันเลยเนี่ย เป่าเป่าแบบไหนเนี่ย เอออันนี้อันตรายครับผมอย่าไปอยู่ใกล้มันนะเดี๋ยวมันระเบิด โคตรอันตรายนะผม เฮ้ยเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดี ไอ้โอ้โหดวงจันทร์สวัสดีเพื่อนมานี่หน่อย โดดข้ามมาหาเราเลย ที่เรามีของดีครับผมเราต้องแอบอยู่นะ แล้วก็วางไว้ตรงที่ระเบิดเลย มันก็จะระเบิดนะถ้าวางโดน ตรงนั้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะอ่าโดน โอ้ตาย เพราะมันกว้างเกินไปครับคุณผู้ชมผมตาย อู้ตายเลย โอ้ my gosh ไปตาต่อไปดีกว่า นะครับผมจะเริ่มตาต่อไปแล้ว ครับผมจะเริ่มตาต่อไปแล้ว น้องกล้วยสุดหล่อเท่ของเรานะเนี่ย ครับแอบเป็นน้องกล้วย อ่าฮะไม่หรอกไม่หรอก เราได้ที่สามนะครับ แดะแม่ ไม่ใช่ดิ ด่านนี้เราจะได้เป็น normal นะครับผม พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับผม เอาอะไรดีท่าทางอะไรดี ครับ ดีวะคือคือ จำไง หรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับผมเราจะได้ซื้อนะครับผมนี่แหละ ท่าทางที่ผมซื้อมา เหลือแค่เดียวนี่แหละที่ผมยังไม่ซื้อ อ่าฮะ tower อีกแล้ว หรือเปล่า tower หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ พูดมั่วแล้วกัน เฮ้ยเราดวงดีจ้ะเนี่ย ดีที่เราได้ที่ก่อสร้างมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ที่ก่อสร้างเราคง ตายแล้วแหละเออใช่แล้วฮ่าฮ่าเราดวงดีโทษทีอ่าอ่า โดดโดดโดดเดี๋ยวตายไม่เอา เราดวงดีระวังด้วยใช่แล้ว ระวังไว้นะครับผม นี่ทำแบบนี้เลยใช่แล้ว Skip bomb spike คือ spike นะครับ spike ก็คือหนามนั่นแหละ มันคือหนาม สคริปต์มันไม่ใช่มันคือหนาม ผมชอบเรียกว่าสคริปต์ อันนี้คือหมุนพื้นนี้มันหมุนใครได้ก็คือดวงซวยเลย อ่าฮะผมไม่ได้ผมดวงดี อ่าฮะ ดวงดีเกินอันนี้ potion bomb ก็คือระเบิดไข่เน่า potion อะไรไม่รู้น่าจะใช่มั้ง วันนี้ผมได้ที่หนึ่งอ่าฮะโคตรเท่ โคตรเท่ อ่าฮะโคตรเท่ สุดยอด ผมโคตรชอบ แบบนี้เลยโคตรสนุก นะถ้าอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ triple coin coin คูณสามครับผมก็คือคูณสามนั่นแหละ ถ้าเราชนะเราจะได้คูณสาม นี่ครับผม จากหนึ่งหมื่นนะ ไม่ใช่ดิ จากสองพันห้าคูณสามก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย ใช่แล้ว ไป ไอ้เพื่อนโอ้โหคนนี้ดวงซวยเกินนะครับผม โอ้โหเขายังรอดมาได้ว่าสุดยอดดวงดีอยู่อ่าตกตกแล้วตกแล้วอ่า อ่าฮะเองตกแล้วอ่า teddy bear teddy bear
I need a hug.
อ่า
We, I need a hug. I, I hug. I need, I,
ไปละ
ending time, will, my friend, I love, be friend, will, let's be friends.
กล่อง กล่องกล่องเงินนั่นแหละ กล่องเงินครับ อะไรนะอ๋อ นี่คือวงกลม ลูกบอลวงกลม ที่ไม่ใช่ลูกบอลหรอกนะไม่ใช่ลูกบอล บล็อกคอย
I need a, I love ending time with you.
นี่คืออะไรอ๋อ ที่นี้ขนมปังไม่ใช่ดิ ที่นวดขนมปังหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ ที่นวดแป้ง น่าจะใช่ละมั้งที่นวดแป้ง นี่คือมือลืด ก็คือมัน มันคือบา บาอะไรอะ คืออุกกาบาตเออใช่แล้วคืออุกกาบาต อุกกาบาตครับผม พูดผิดพูดถูกแล้ว tower snipe tower โอ้ค้างคาวเกาะเต็มเลย ดูเลือดจะตายแล้วเนี่ยโอ้โดนรัวเลย โดนเกาะไหมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
I love spending with you. I need.
ฟอสไอซ์น้ำแข็ง เราจะกลายเป็นน้ำแข็งเฮ้ยระวังระวัง อ่าฮะโดนเกาะอีกแล้วเกือบตายแล้ว โดนอีกครั้งผมจะตายแล้วเนี่ย หลุมดำครับผม black hole โอ้จะโดนไหมเนี่ยโอ้อันตราย โอ้โคตรใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่ครับผม ใหญ่โคตรโคตรไอ้ เกิน โคตรใหญ่ระวังระวัง อันตรายนะเนี่ยระวังเนี่ย โอ้ยอย่านะเพื่อนอย่าอย่า เราจะดวงไม่ดีนะเพื่อนไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเราตาย อ่าเออเฮ้ยโดนดูแล้วโอ้ตาย แน่
I need a hug.
เอาคือแบบตกตายครับผม
Let's be friends.
เป็นการตายที่แบบ ดีมากผม ชอบตกต่ำนะ ไม่ดีเท่าไหร่เลย No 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 yeah yeah very good very good แล้วที่สอง ก็ดีอยู่ นี่เนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้หรอก นะ นี่คือ พีคแบบระเบิดได้แพนเค้กหรือเปล่า นี่มันเป็นแบบนี้ ใช่ครับผมมันเป็นแบบนี้ จงโดนไปซะ อ๋อไม่โดน โดนไปซะ ไม่โดน ลุก โอเคโดนไปแล้ว โอ้ยตก ตกซะแล้วตกแล้ว ฮะมีด้านบนอยู่นี่นา เราไม่โดนอีก เราเก็บห้าพัน แต่ก็รู้ว่ามันน้อยอยู่ นี่คือพื้นล่องหน ไม่โดน ไม่ได้ อันนี้หรือเปล่า น่าจะเป็น เทดดี้แบร์
I need a hug.
ขอกอดได้ ไหม
I love spending time with you. I love you. Let's be friends.
ปีจะลดลง
Let's be friends.
มิ้ว
I love spending time with you.
ที่ปฐมพยาบาล
Will you be my friend? Let's be friends.
ที่ พยาบาล
I need a hug.
เฮอร์มอน ก็คือที่เป่าหรือเปล่าน่าจะใช่ ที่เป่านั่นแหละ แต่ที่เป่า
Will you be my friend? I love you.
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 Let's be friends.
เฮ้ยเกิน แขนขาดแขนขาด โอ้แต่กลายเป็นคนที่ไม่มีขา ถือว่าไม่ดีเอาไวรัสอีกแล้วอ่า ตุยแน่เลยโอ้โหไกลด้วยโอ้โหตายแน่ ตายแน่นอนครับตายแน่ โอ้ no เราแค่เหลือ ชีวิตรอดให้นานที่สุด นะ กลายเป็นกล้วยแบบสมบูรณ์ นิ้วแบ็คน่าจะเป็นแบบ เนี่ยอันนี้คือ ที่ด้านบนก็คือแบบอุกกาบาตนะครับผมอุกกาบาต ตู้ตาย ผม จะหายไป แล้วหรือเปล่า โอ้อยากได้ กล่องดี อ้าวไม่หาย ในนี้ก็ไม่รอดเลยครั เควสแบ็กตัดหรือเปล่าโอเค แบ็กตัดใช่แล้วแบ็กตัด ฟูดไฟ ฟูดไฟฟูดไฟอะไรนี่แหละไม่รู้หรอกนะ อ่านว่าฟูดไฟนี่แหละ <laughs> อ่านง่ายดี ทูบอลก็คือบอลวงกลมนะครับผม ใครได้ก็จะเป็นวงกลมเลย ฮ่าเราชนะหรือเปล่า เฮ้ยเราได้ที่สองฮ่าฮ่า เองมันนูบ เราเอามันก๊อตด้วยเพื่อน ฝีมือยังต่างกันนะเพื่อน ไม่ไปฝึกใหม่นะ ฝึกใหม่นะเพื่อน spider ครับผม คือใยแมงมุมนั่นเอง โอ้เราตุยแน่นอน ไรแท็บเออโอ้ my god มันโดนแทงโดนแทงคือ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ฮ่าฮ่า เพื่อนเองไม่เก่งหรอกเราเก่งกว่าเองอีกนี่เราเก่งกว่าเอง เห็นไหมเราเก่งกว่าเองอีก เราเก่งกว่าเองมากเลยนะ เห็นไหมกล้วยเนียนเลยเนี่ย ไม่มีใครมองเห็นหรอก ไอเนี่ยกลายเป็นคนแก่แล้ว อ่าฮะกลายเป็นคนแก่ Time Storm Time Storm ก็คือ ไม่ใช่ดิ คือ ไม่รู้ ตายนะผมใครขยับซะ โดนยิง ครับผม ห้ามขยับ เดี๋ยวตายนะ ขยับนิดเดียวตายเลย อย่าขยับนะ ขยับริ้วนะโดน ไม่ขยับดีกว่าเดี๋ยวตายนะ Moon Sky ก็คือ เนี้ย มันจะตกลงไปนะ Moon คืออะไรรู้ไหม Moon คือพระจันทร์ light เอ้ยเราดวงดี ห้าเองเป็นไงเพื่อน เดินเอาไม่โดนโอ้โหดวงสวยมาก มันโชคดี ว่าดวงดีนะ ดวงดี ดัมดัม
불타오르 네.
เดนาไมเออเดนาไม ดัมมี่ อ่า ห้า แล้วนะ ตกตายเลยนะครับ อันนี้คือดวงสวยนะครับผม สวย ถ้าเราอะไร อืมโดนหรือเปล่า อืม ดวงดีก็แย่ โอ้โหไม่ ดวงเราไม่ดีเลย ว่าสวยครับดวงเราสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเราจะได้ห้าร้อยจริงเหรอ ดวงจะรวยสวยขนาดนั้น ฟ็อกดี้หรือเปล่าฟ็อกดี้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 ไม่รู้อะ กาวิตี้หรือเปล่ากาวิตี้ใช่แล้วโลกาวิตี้ ก็คือโดดสูง แรงไหลแรงโน้มถ่วงนะน่าจะใช่ โกฟก็คืออะไรพื้นที่ โกฟ โอ้อันนี้จะเป็นแบบถังถังถังไอซ์ ใช่แล้วถังไอซ์ ถังน้ำแข็ง ใช่ครับผม มาดิเพื่อน ระวังนะใครได้คือต้องรีบหนีนะ ก็คือแบบไปโดนตัด อย่าไปโดนอีกครั้งนะระเบิดนะบอกเลย ดีกันนะ easy easy โคตร easy เฮ้ยเราต้องสุ่มได้ครั้งหนึ่งดีเราต้องได้แบบ ดวงดีอ่ะต้องดวงดีมาก นะเราควรดวงดีนะเนี่ย เราจะเท่าไหร่หรือว่าจะเริ่มเกมก่อน เริ่มเกมก่อนนะเนี่ย โอ้โหเกลือ ได้ศูนย์ก็คือเราขาดทุนไปเลย เจ็ดพันห้า เกลือผมโคตรเกลือ นะเกลือมาก โรแรนดัมอมอน ชักชักหรือเปล่าน่าจะใช่หรือมั้งชอบเรียก ก็คือ ROBOX นั่นเอง ซอส มีซอสแน่นอนเราต้องได้แน่นอน ดาบนั่นเองครับผม ใครได้คือดวงดี ใครไม่ได้คือดวงซวย อะไรเนี่ย ซีเราได้หรือเปล่าไม่รู้ เราไม่ได้ ฮามอน เออโอ้อันเออเออ มันฆ่าเราได้ค่ะท่านผู้ชม อะเฮือ เราตุยเลย เพราะไอ้นี่มันฆ่าฉัน ฮ่าฮ่าอินมันคนละระดับ ฮ่าฮ่าหรอ ฉันต้องเก่งกว่าแกสิ ไม่ฉันเก่งกว่าแก อ่ะขอสุ่มต่อแล้วกัน น่าจะสุ่มได้ครั้งหนึ่ง สุ่มได้หรือเปล่าอือฮึ เราว่าเอามาสุ่มดีกว่านะน่าจะดี จะดวงดีมั้ง สุ่มไปเลยสองพันใช่แล้ว สองพัน กดผิด นี่สองพันห้าใช่แล้ว เราต้องดวงดีแน่นอนนี่ตรงนี้เลย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย อืมได้ได้ได้ อย่ากดอีกเราต้องดวงดีสักหน่อย โดนตรงนี้เลย ได้บน โอ้เกลือโอ้เงินโคตรเยอะ เงินโคตรเยอะเลยนะครับ ดวงดี เราชอบดวงดี ถ้าดวงดี เหลือศูนย์บาทฮ่าฮ่าเราจบแล้ว เราจบแล้วครับผมเราไม่มีตังค์ เราก็ต้องมากับท่าทางสุดหล่อเท่ ตาแล้วกันพี่ตา ทับ e วัก k i c k คลิก ติเอ๊ะครับผมโคตร โคตรอะไรเนี่ย Disco Doom Glass Touch เดี๋ยวผมมาตรงนี้ โคตรอันตรายนะเนี่ย ใครโดนปั๊บเลือดเกือบหมดหลอดนะเหลือนิดเดียว เหลือประมาณสิบ แบบให้โอกาสไง อย่างน้อยให้โอกาสเรา ชาร์กแปดระวังนะอันตรายนะเนี่ย เอาเราโดนเออเฮือเออ โอ้ my god เราตุยแล้วครับท่านผู้ชม ขอจบคลิปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย ตอนนี้ขอลาไปก่อน บาย